เกมเริ่ม ดู 90 นาทีจะรู้ผลหรือไม่นะครับ เปิดมาเสาสองไม่มีใครโดนดักอ้าวแล้วเข้าทางอย่างนี้ของทางรัตนากรได้ดีด 1-0 เลยครับโอ้โห ก็หลังดีดไปไม่พ้นอันตรายสองหรือที่มีได้ครับไหลมามันย้อนมีนัฐกร 2-0 เข้าแล้วครับบุรีรัมย์ได้ประตูที่ทิ้งห่างแล้วครับ ยาวยาวโอ้โหยังดีโอ้โดนแล้วครับโอ้จังหวะนี้ 3-0 โอ้โหณัฐกรมีลุ้นแฮตทริกว่าปรินโอ้โหเปิดยาวมาบัวเคลียร์พักโอกาสที่จะ 4-0 มาแล้วครับโอ้โห โอ้โห
โอ้กดเป็นตุงจริงๆครับ
แล้ว ไม่ลุยเองให้มาที่บัวเคลียร์ 5-0 เลยครับโอ้โห
โอ้แล้วนี่ก็จะ
รีเสกสรรมาแล้วให้ มาลุ้นประตูที่ 6 ของทางบุรีรัมย์ลูกนี้ได้ครับ 6-0 จนได้โอ้โห
โอ้โหแล้วยิงสวยเลยครับ
สัสลักษ์บุรีรัมย์ขึ้นเกมวางแล้วครับมีตัวขยับเป็นบิสโซลี่ตรงนี้ถึงก่อนถึงรัด ก็ 7-0 ครับโอ้โหวิสโซลี่เอาจนได้
ได้สัมผัสเกมทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วด้วยนะครับในปีที่ผ่านมานะครับเสกสรร
แล้วก็จบเกมว่าบุรีรัมย์ก็